Auto Expert Auto Review นำเสนอการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Zyntra รถที่ออกแบบมาเพื่ออนาคตขององค์การขับขี่ในประเทศไทย การมาถึงของ Zyntra ไม่ได้เป็นเพียงการเปิดตัวรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นเท่านั้น แต่เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ในด้านเทคโนโลยี ประสิทธิภาพและความหรูหราที่ผสานเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว Zyntra ได้รับการออกแบบด้วยเส้นสายที่ลื่นไหลและโครงสร้างที่แข็งแรง เน้นความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์เฉพาะ พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Smart Beam ที่ให้ความสว่างคมชัดทุกสภาพถนน ตัวถังใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพิ่มทั้งความปลอดภัยและการประหยัดพลังงาน ภายในห้องโดยสารของ Zyntra ถูกออกแบบให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารสัมผัสถึงความสะดวกสบายระดับพรีเมียม เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแอร์จอควบคุมกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับระบบ Zyntra Smart Link ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ระดับโลกให้ประสบการณ์เสียงคมชัดทุกจังหวะ ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา รวมถึงไฟตกแต่งภายในทันสมัยที่สามารถปรับโทนสีได้ตามอารมณ์ ในด้านสมรรถนะ Zyntra มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงสุดกว่า สามร้อยยี่สิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้การวิ่งเกาะถนนยอดเยี่ยมทั้งทางตรงและทางโค้ง การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำระบบช่วงล่างได้รับการพัฒนาให้เหมาะสมกับถนนในประเทศไทย ให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงในความเร็วสูง Zyntra ยังโดดเด่นด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย โดยติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบ Zyntra Drive Sense ที่วิเคราะห์สภาพถนนและพฤติกรรมผู้ขับเพื่อปรับสมรรถนะให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ด้านการประหยัดพลังงาน Zyntra ใช้เทคโนโลยี EcoBoost Hybrid ที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนและประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าพร้อมโหมดขับขี่ให้เลือกหลากหลายตั้งแต่ Eco Comfort Sport ไปจนถึง Dynamic ให้ตอบสนองทุกสไตล์ของผู้ขับขี่ ระบบเบรกพลังงาน Regeneration ช่วยเปลี่ยนพลังงานจากการเบรกให้กลับมาใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่ เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานได้อย่างชาญฉลาด อีกหนึ่งจุดเด่นของ Zyntra คือระบบเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Zyntra Connect ที่ให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบสถานะรถยนต์จากระยะไกล เช่นระดับน้ำมันการบำรุงรักษา การล็อกประตูรวมถึงติดตามตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ ระบบนี้ยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ โอ ที เอ ได้อัตโนมัติทำให้รถของคุณทันสมัยอยู่เสมอ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเงียบและความหรูหราในระหว่างการขับขี่ Zyntra ยังมีระบบ Active Noise Control ที่ลดเสียงรบ กวนจากภายนอกให้บรรยากาศในห้องโดยสารเงียบสงบ มอบประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับ นอกจากนี้การออกแบบเบาะหลังยังคำนึงถึงผู้โดยสารเป็นพิเศษ โดยมีพื้นที่วางขากว้างขวางและระบบปรับเอนด้วยไฟฟ้า ในภาพรวม Zyntra เป็นรถที่รวมความสมบูรณ์แบบทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัยและประสิทธิภาพการขับขี่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่างและความล้ำสมัยในทุกเส้นทาง การเปิดตัวในประเทศไทยคาดว่าจะได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากผู้ที่หลงใหลในยนตรกรรมสมัยใหม่ เอส เค Auto Expert Auto Review มั่นใจว่า Zyntra จะเป็นหนึ่งในรถที่สร้างมาตรฐานใหม่ในวงการยานยนต์ และจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่มองหารถที่แข็งแรง ประหยัดและชาญฉลาดมากกว่าเดิมหากคุณชอบการรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง เอส เค Auto Expert Auto Review เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมก่อนใคร